กำลังเดินทางไปโรงงานนะครับ ที่เราจะไปดู 4-way Shuttle นะครับ ที่เมืองหูโจวก็ไปดูว่าเอ้ยเขาใช้งาน 4-way กันยังไงนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นจริง ๆ การใช้งานจริง ๆ ก็เดี๋ยวเราได้เข้าไปดูกัน ถึงแล้วนะครับ โรงงาน automation 4-way เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ที่นี่ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อกี้ที่ไปโรงงานของจริงถ่ายรูปไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นแค่ two way นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูโซนประกอบ
อ๋อ อ๋ออ๋อตัวนี้ก็คือสำหรับประกอบรถโดยเฉพาะ ปัจจุบันมีผู้ผลิตเนี่ยประมาณ 30 ที่เนาะนี่รถที่เขาทำ
อันนี้เป็น 4 way
อ่า
ก็จะใช้ PLC เป็นการ control อันนี้จะเป็นตัวธรรมดายังไม่ใช่ที่ใช้สำหรับห้องเย็นนะครับ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวจะจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเราใช้งานกันจริง ๆ เนี่ย จะเป็นแบบไหนนะครับ
ก็ตรงนี้มันมี QR code นะสำหรับบอกจุดตำแหน่งเนาะซึ่ง QR code จะเห็นว่ามีหลายตัวนะ ถ้ามีฝุ่นบังหรืออะไรเงี้ย มันก็สามารถจะอ่านตัวอื่นได้จุดตรงนี้ก็คือจุด charger นะตรงนี้นะ auto charger ใช้มันทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ แต่ปกติถ้า one charger เนี่ยทำงานได้ประมาณ 8 ชั่วโมง ในห้องเย็นทำงานได้ประมาณ 6 ชั่วโมง
แล้วในห้องเย็นก็สามารถมีที่ชาร์จอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ในห้องเย็นก็มีที่ชาร์จอย่างนี้นะครับ
อ๋อ นี่อันนี้คืออะไรนะฮะอาจารย์
RFID
คืออะไร
RFID ตั
เป็นชิปเหรอครับ
วชิปสำหรับบอกตำแหน่งเรา
เป็น มันจะปล่อยสัญญาณหรือว่า
แม่เหล็กสยามแม่เหล็ก
อ๋อเป็นแม่เหล็ก
แต่นี่มันเป็นใช้กล้องอ่าน นี่ QR code
อ๋อ อันนี้ถ้าเป็นตัวสแตนเลสเนี่ย อันนี้จะเอาไว้ใช้กับในห้องเย็น ตัวนู้นเอาไว้ใช้แบบธรรมดา four way เนี่ยมันจะมีมอเตอร์ตัวเดียว แล้วอันนี้ตอนเวลาใช้งานจริง ๆ เราป้อนคำสั่งยังไง หรือว่าต้องเริ่มใช้งานยังไงครับ
ก็เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ เดี๋ยวเขาจะสอนว่าวิธีการใช้ตัวนี้ไงก็คือเหมือนเขียนโปรแกรมเอง เพิ่มง่ายๆเขาเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปอยู่แล้วให้เราใช้
ครับ อ๋อ อันนี้เป็น rack support building นะครับ ก็คือเป็นโครงสร้างของตัว four way อันนี้ใช้ซ้ายขวาที่เราเห็นมาครับ
ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ล็อกตัวนั้นเราจะ support ของตัว rack ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราจะรับช่วงคานของ
อ๋อคานของอาคาร โอเค ก็ข้างหลังนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เตรียมเหล็กที่ขึ้นรูปเสร็จแล้ว ในการที่จะเอาไปติดตั้งต่อนะครับ ก็จะ packing เรียบร้อยนะครับ